ที่อำเภอลำลูกกาเนี่ยคุณสองคุณเจมส์ฮะ
ค่ะ
ค่ะ
ระวังนะเขามีฟาร์มจระเข้ด้วยนะ
อืม
ปทุมธานีเนี่ย
อ๋อค่ะ
นี่ผมก็เพิ่งรู้
โอ้
นะครับคืนนี้ชาวบ้านเขาไปร้องเรียนกับทางนายกอบจ เขาบอกว่าเจ้าของฟาร์มจระเข้ที่ว่าเนี่ยไม่ค่อยจะดูแล
อ๋อ
นะฮะอาจจะทำให้จระเข้มันหลุดจากฟาร์ม
นั่นไง
ไปทำร้ายชาวบ้านเมื่อวานนี้นะครับนายกอบจปทุมก็เลยยกทีมไปดูที่ฟาร์มจระเข้ไปดูซิว่ามันเป็นไปตามคำร้องเรียนของชาวบ้านหรือไม่ นี่นะครับพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่างนะครับนายกอบจปทุมธานีพร้อมคณะนี่ไป
อื้อฮือน้ำเขียวปี๋นี่ลอยคอ
นะครับ เขียวปีเลย
อืมนั่น
อยู่
ๆ ๆหัวโผล่ออกมา
ใช่ใช่ใช่ ไอ้ที่หัวมาเนี่ยไม่ใช่หัวเลยนะหัวจระเข้นะครับ
โอ้โฮ
โอ้โฮ
นี่โผล่มาแต่หัวนี่นะครับคือไปดูอยู่ที่บริเวณฟาร์มจระเข้เอกชนอยู่ที่ซอยลำไทรนะอยู่ที่ลำลูกกาเนี่ยชาวบ้านเนี่ยร้องบอกว่าเนี่ยนะบอกว่าเจ้าของฟาร์มเนี่ยปล่อยจระเข้นะครับไม่ใส่ใจดูแลบ่อเลยมีพืชมีวัชพืชต่างๆมันขึ้นปกคลุมไปหมดเขาหวั่นว่าจระเข้จะหลุดออกมาและก็จะมาสร้างความเดือดร้อนให้กับชาวบ้านนี่นอนอ้าปากอยู่แบบนี้ คือไปดูนี่นะสภาพฟาร์มเนี่ยเขาบอกว่าอยู่บนพื้นที่ประมาณสักหนึ่งงานมีกำแพงคอนกรีตสูงประมาณสักสองเมตรครึ่งรอบบ่อบนกำแพงก็มีตาข่ายลวดอีกหนึ่งชั้นว่าอย่างนั้นแล้วก็ในบ่อเนี่ยอ้าวก็มีหลายตัวคือนับก็เป็นสิบว่าอย่างนั้นเถอะนี่นะครับนับเป็นสิบนะฮะทีนี้ทางประมงของจังหวัดก็ไปด้วยนะครับก็เลยประสานเจ้าของฟาร์มเนี่ยเอามาดูซิมาดูความเรียบร้อยหน่อยมันมันปลอดภัยไหมมันมั่นคงแข็งแรงไหม คือทางนายกอบจบิ๊กแจ๊สนี่นะ ท่านคำรณวิทย์เนี่ยบอกว่าเนื่องจากว่ามีประชาชนชาวลำไทรได้ไปร้องเรียนอยู่ที่อบจ บอกว่าบางครั้งก็เจอสัตว์เลื้อยคลานคล้ายๆจระเข้อยู่บริเวณรอบนอกของบ่อว่าอย่างนั้นทำให้ชาวบ้านตื่นตกตกใจนะคิดว่าจระเข้หลุดมาจากฟาร์มแน่ๆคือบางคนก็บอกว่ามองเข้าไปนึกว่าบ้านคนที่ไหนได้เอ้ามันบ้านจระเข้นี่นะเออมันเป็นฟาร์มว่าอย่างนั้นนะฮะบางตัวก็บอกว่ามันผอมโซผอมแห้งอยู่เข้าใจว่าคนเลี้ยงเจ้าของฟาร์มเนี่ยน่าจะไม่ดูแลจระเข้นะครับเท่าที่ควรจะเป็นว่าอย่างนั้น
อืม
ขณะที่ประมงจังหวัดปทุมธานีก็ไปด้วยนะบอกว่าเนี่ยฟาร์มแห่งนี้นะได้ขออนุญาตเลี้ยงจระเข้อย่างถูกต้องเพียงแต่ว่าจำนวนที่ขออนุญาตไว้ยี่สิบสามตัวแต่ว่าเท่าที่ดูขณะนี้ไม่ครบฮะ
อืม
ถามว่ามันไปไหนล่ะไอ้ที่มันไม่ครบมันไปไหนนะครับเนี่ยแล้วก็ดูสภาพแล้วคนที่เป็นเจ้าของฟาร์มเนี่ยนะครับดูแลไม่เต็มที่สุขภาพสัตว์ก็ไม่ได้มาตรฐานหมายความว่ามันผอมโซผอมแห้งแรงน้อยประมาณนี้นี่นะครับจึงจะต้องเรียกผู้รับใบอนุญาตเนี่ยมาตรวจสอบมา
อืม
พูดคุยให้ชัดเจนหน่อยนะครับว่าจะเลี้ยงต่อหรือไม่เลี้ยงนะครับทีนี้จากการตรวจสอบพบว่าเจ้าของฟาร์มบอกว่าจะย้ายจระเข้ทั้งหมดเนี่ยให้เสร็จภายในเดือนมิถุนายน
อืม
ทีนี้ทางอบจเองก็บอกว่าเอาวันไหนเสร็จก็บอกมาให้มันชัดๆตรงๆนะฮะถ้าหากว่าดูแลไม่เรียบร้อยก็จะให้การประมงเนี่ยมาช่วยจับช่วย ขนออกไปไม่ใช่ปล่อยให้ชาวบ้านเนี่ยภาวะอยู่แบบนี้
ค่ะ
เออเห็นมันนิ่งๆเนี่ยมันซิ่งตลอดนะ
ก็แน่
เออไอ้จระเข้เนี่ย
<chuckles>
ค่ะ
เออลงไปไม่ได้นะ
เออ จระเข้ไม่ใช่จิ้งเหลน
ใช่ใช่ใช่
เออ
งับทีหนึ่งนะคะซึ่งท่านนายกอบจ.
ก็ดูเออ
ปทุมเนี่ย ท่านเท่าที่ลงพื้นที่เขาบอกว่า สภาพสัตว์เหล่านี้อาจจะปีนออกไปได้ว่าซั่น
อื ม
เออมันก็เนี่ย
ตะกายออกไปเหรอ?
โอ้โฮ
มันจะเข้าหน้าน้ำได้ไง
ค่ะ
ค่ะ
เออไม่ใช่ขอนไม้นะเนี่ยโผล่มาเนี่ย
อื้อฮือ
เออ
นะ
แต่ตัวมันผอมผอมเนาะ
แล้วมันหิวด้วยนี่สิ
ค่ะใช
เอ่อ
ต้องดุมาก
คือถ้าหลุด
เนี่ย
แน่ ๆ
ออกไปหิวแหม
ใช่ รอจังหวะชาร์จอยู่เนี่ยนิ่งๆแบบเนี้ย
ไป ไปกัดสัตว์เลี้ยง หรือไปกัดคนก็
กัดคนนี่แหละ
อืม
ใช่
อันตรายทั้งนั้นน่ะนะคะ